สวัสดีค่ะ พบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตาลจะพาเฮ็ดลาบเทาหรือว่าลาบสาหร่ายน้ำจืดค่ะ บางอ่าภาคก็เอิ้นลาบไก่เนาะ ตาลได้สาหร่ายอบแห้งมาค่ะ สั่งมาจากในเน็ต อันดับแรกเขาให้เอามาแช่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจ้ะ นี่ส่วนตาลแช่สิบห้านาทีค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปด้วยจะได้ดับกลิ่นของเทาหรือว่าของสาหร่ายค่ะ นี่ หลังจากแช่น้ำครบ สิบห้า นาทีตาลก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าจ้ะ ล้างหลายๆน้ำเลย พอล้างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เส้นมันก็สินิ่มขึ้นมา นี่เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเอาไปต้มจ้ะ ต้มน้ำเดือด สิบถึงยี่สิบ นาที นี่ต้มเสร็จแล้ว อันนี้คือสาหร่ายที่ตาลต้มเรียบมาแล้ว เรียบร้อยแล้ว นิ่มมากค่ะ พอตาลต้มแล้วตาลก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึง มาต่อไปกันสิมาถึงขั้นตอนการทำลาบกันเลย สาหร่ายตาลเอาไปหั่นมาค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ มีหัวหอย มีถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ ต้นหอม สะระแหน่ หอมแดงจ้ะ แล้วก็พริกสด อันดับแรกใส่อ่าเทาลงไปเลย สับให้ละเอียดก็ได้ หั่นก็ได้ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มใส่น้ำเปล่าจ้ะ หนึ่ง อัตราส่วนหนึ่งต่อสาม ปลาร้าหนึ่งส่วน น้ำเปล่าสามส่วนจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวเค็มมากค่ะ นี่ เทลงไปเลย ราดลงไปเลย จริงๆต้องให้น้ำต้มปลาร้ามันหายร้อนก่อน เทาเฮายังสิบ่ได้จับโตจ้ะ ต่อไปก็ใส่พริกป่นลงไป ข้าวคั่วขาดไม่ได้ เพื่อความหอม ผงชูรสจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปพร้อมกันเลย นี่ ขาดบักเขือเหลืองค่ะ ตามตามหาแล้วบ่มี บ่เป็นหยัง มีบักเขือเปราะก็แซ่บคือเก่า บางคนก็ใส่อ่าบักเขือพวงหรือว่าอ่าบักแข้งเนาะ แต่ว่าตาลบ่ค่อยมัก แล้วก็สูตรนี้ตาลบ่ใส่ปลาป่นจ้ะ บ่ใส่เนื้อปลา เพราะว่าตาลบ่ค่อยมักกินปานใด ตาลก็เลยใส่แบบนี้เลย มา ต่อไปก็ mix ทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้ะ ตอนนี้กลิ่นแบบข้าวคั่วหอมโชยมาก ตาลเติมน้ำต้มปลาร้าลงไปอีกค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอ่าแห้งไปนิดหน่อย ก็เลยเติมลงไปอีกค่ะ จากนั้นก็ mix ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ คนๆๆแล้วก็ซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมตักไปแซ่บแล้วจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาบเทาหรือว่าลาบสาหร่ายน้ำจืดของตาลค่ะ โอ้ หน้าตาน่ากินอยู่เด้อ